เรื่องงานขายเนี่ย เราต้องมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับไม่ว่าหน้าตาทรงผมต่างๆเพราะว่าเราเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับก่อนที่จะไปขายใครนะต้องขายตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ
พูดไม่เก่งไปขายของ
ครับ
ก็ไม่ใช่นะครับต้องเอาคนที่พูดเก่งเนี่ยไปขายของ
ครับ ครับ
แต่คนพูดไม่เก่งเนี่ยก็สามารถฝึกฝนได้เพื่อให้เก่งการทำความดีเนี่ยมันเหมือนอากาศ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเราไม่เห็นเนี่ยแต่เราสามารถรับรู้ได้ว่ามันมีจริงคือทำดีอย่าไปคิดว่าเราทำดีแล้วไม่มีใครเห็น
อืม ครับ
อย่างน้อยๆเราก็ต้องรู้ด้วยตัวเองนะครับว่าเราทำความดี
สวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับโอ
วันนี้ผมดีใจนะครับที่ได้มาคุยกับพี่ตีนะครับ ในรายการคุยกันประสาพี่น้อง CPRAM นะครับผมอยากจะสอบถามพี่ตีว่าพี่ตีเริ่มทำงานที่ CPRAM เนี่ยพี่ตีได้ทำงานที่ไหนมาก่อนบ้างครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาเริ่มที่ CPRAM นะครับพี่ทำงานบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับอยู่แถวแถววิภาวดีซึ่งพี่เนี่ยจบในส่วนของ
ครับ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับคณะรัฐศาสตร์เอกบริหารรัฐกิจ พี่ใช้ระยะเวลาในการเรียนเนี่ยประมาณ6ปี ซึ่ง6ปีเนี่ยกว่าจะจบได้เนี่ย ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเพราะว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าเราตรงนี้เราไม่ตั้งใจจริงๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจบได้
ครับ
ซึ่งจริงๆเขาใช้เวลาเรียนแค่4 ปี
4 ปีครับ
ครับพอพี่จบมหาวิทยาลัยเนี่ยของรามคำแหงเนี่ยพี่ก็ไปสอบกพ.เลยสอบไว้แล้วก็หางานประจำทำนะครับซึ่งส่วนนั้นเนี่ยทางบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งที่บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย
ครับ อืมครับ ครับ
เขาเรียกเข้าไปทำเป็นตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว
ครับ
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราทำงานได้ประมาณ2ปี
ครับ
นะครับมีหน้าที่ในการดูแล สถานีบริการดูแลเรื่องยอดขายดูแลเรื่องความสะอาด
ครับ
ให้คำปรึกษาแล้วก็สอน
อืม
OJT on the job training แก่พนักงาน
ครับผม
เพื่อให้เป็นทิศทางเดียวกันนะครับตรงส่วนนี้เป็นเรื่องการบริการล้วนๆ
ครับ ครับ
นะครับ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนว่าเราได้ประสบการณ์ค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
ได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา
อืมครับ
ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดซึ่งช่วงนั้นเดินทางมาค่อนข้างจะทั่วประเทศแหละ
ครับ
นะครับ
พี่ตีตัดสินใจยังไงครับที่เลือกมาทำงานที่ CPRAM อะครับ
ในการตัดสินใจนะครับมาทำที่ CPRAM เนี่ยค่อนข้างคิดมาก คิดนานนะครับเพราะว่างานราชการก็เรียก
ครับ
นะครับในส่วนของ สถานีน้ำมันก็เรียก
ครับ
นะครับ CPRAM ก็เรียกช่วงนั้นเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อจริงๆนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่พอทบทวนไปทบทวนมาเนี่ย ต่างๆเนี่ย ความน่าเชื่อถือของบริษัท CPRAM เนี่ย
ครับ
มันจะมีทั้งชื่อเสียง มีทั้งโบนัส
ครับ
มีทั้งสวัสดิการต่างๆที่ดี
ครับ
และมีผู้ร่วมงานที่ดีนะครับ ตอนที่พี่สัมภาษณ์ครั้งแรกเนี่ยพี่แกก็พูดว่าเนี่ยคุณเนี่ยทำงานบริษัทใหญ่โตมาแล้วเนี่ยคุณจะรับองค์กรของบริษัทอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า
ครับ
พี่ก็บอกพี่เขาว่าตรงส่วนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะงานเหมือนกัน
ครับ
ยังไงเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เราก็ต้องเรียนรู้มันเพื่อที่อยู่กับตรงนี้ให้ได้
ครับ
วันแรกที่เข้าเริ่มงานที่ CPRAM นะครับพี่ก็ได้รับมอบหมายเนี่ยในส่วนของจัดส่ง
ครับผม อืมครับ
ตอนนั้นดูเรื่องจัดส่งของ Non-Seven นะครับดู CDC ทั่วประเทศ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครทำนะครับในส่วนของ CPRAM เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นเจ้าแรก หลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็มาทำในส่วนของฝ่ายขายนะครับฝ่ายขายกรุงเทพซึ่งขายกรุงเทพตรงส่วนนี้เนี่ยช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ว่ากำลังขยายตัวเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ช่วงที่ทำฝ่ายขายครับดูแลในส่วนของเจดากอน
ครับผม
นะครับขายพวก ขนมจีบซาลาเปาและมีข้าวกล่องดีลิไทยด้วย
ครับ
นะครับช่วงปี 38 ช่วงที่พี่เข้ามาทำงานนะครับพอทำได้อยู่สักพักนึง ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องรูปแบบการทำงาน
ครับ
ก็ ไปอยู่ในส่วนทีมขายต่างจังหวัด ซึ่งดูแลทั่วประเทศเหมือนกับอูที่ทำปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับผม ใช่ครับ
หลังจากที่มีการทำฝ่ายขายต่างจังหวัดแล้วเนี่ยก็จะมีการพัฒนาต่อยอดไปนะครับทำในส่วนของขายพรมแดน
ครับ
AEC ขายต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งวันนั้นพี่ก็พาเราไปขายด้วยไม่ว่าที่ลาว
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ที่กัมพูชา
ครับ
หลังจากที่ขายพรมแดนตรงส่วนนี้เนี่ยก็มีการขยาย ธุรกิจมากขึ้นได้รับมอบหมายมาดูในส่วนของ 7-Eleven ดูแลในส่วนของต่างจังหวัด
พี่ตีเนี่ยที่ย้ายมาอยู่ในฝ่ายขายนะครับซึ่งมองว่าเป็นงานบริการนะครับพี่ตีมีความชอบอย่างไรบ้างครับ
พี่ชอบงานขายเพราะเป็นงานขายเป็นงานบริการลูกค้าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ต้องขายตัวเองก่อน
ครับ ครับ
นะครับก่อนที่จะขายสินค้า
ครับ
นะครับเราต้องรู้เขารู้เรานะครับว่า เราจะขายอะไรให้กับลูกค้าอะไรสินค้าประเภทไหน
ครับ ครับ
ราคาเท่าไหร่มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง
อืมครับ
นะครับซึ่งสำคัญตรงส่วนนี้เรื่องงานขายเนี่ย เราต้องมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับไม่ว่าหน้าตาทรงผมต่างๆเพราะว่าเราเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับก่อนที่จะไปขายใครนะต้องขายตัวเองให้ได้ก่อนนะครับส่วนการติดต่อประสานงานลูกค้าต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเช็คนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเครดิตดีไหม
ครับ ครับ ครับ
มีความเป็นตัวตนจริงหรือเปล่า
เห็นพี่ตีตั้งใจจริงๆนะครับ ผมอยากจะทราบว่าแนวทางการทำงานของพี่ตีเนี่ยเป็นแนวทางแบบไหนครับ
แนวทางของพี่เนี่ยก็คือ คิดและลงมือทำเลยนะครับ
ครับ
อันไหนที่ดีก็คือลงมือทำเลย แล้วพี่ก็จะใช้การสื่อสาร2ทางก็คือ two way communication
ครับ
ซึ่งส่วนนี้ข้อดีของเขาคือว่าสามารถโต้ตอบนะครับระหว่างกันได้ว่า
ครับผม
พูดสื่อสารไปเนี่ยผู้รับสารเนี่ยได้รับสารตรงกันไหมเป็นการเช็ค
ครับ
cross check ไปในตัว
ครับผม
และที่สำคัญคือจะใช้คนให้เหมาะกับงาน ไม่ใช่ว่าเอาคนที่ว่าพูดไม่เก่งไปขายของ
ครับ
ก็ไม่ใช่นะครับต้องเอาคนที่พูดเก่งเนี่ยไปขายของแต่คนพูดไม่เก่งเนี่ยก็สามารถฝึกฝนได้เพื่อให้เก่ง
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนคนที่เก่งทำงานเก่งด้านคอมพิวเตอร์
ครับ
ก็ให้ทำข้อมูลไป
ครับ
แล้วค่อยไปเติมเต็มเขา
ครับ
นะครับ เพราะแต่ละคนเก่งไม่เหมือนกัน
อืมใช่ครับ พี่ตีเนี่ยชอบงานหน้าที่หรือตำแหน่งไหนมากที่สุดอะครับ
ของพี่ชอบ งานขายเป็นงานปัจจุบันน่ะซึ่งการเจรจาติดต่อสื่อสารลูกค้าเนี่ยก็สำคัญ
ครับ ครับ
การทำข้อมูลพบปะผู้คนต่างๆ การไปตรวจเยี่ยม
ครับ
ไปหาข้อมูลเชิงลึก ไปหาพบปะลูกค้าต่างๆ ตรงส่วนนี้น่ะก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ตรงส่วนนี้เราก็จะไม่รู้เขาพูดอะไรมาเราก็เชื่อมันก็ไม่ใช่
ครับผม ครับ
นะครับ เราต้องไปดูหน้างานจริงๆ
ครับ
ว่าหน้างานจริงๆเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
เพื่อดู Fact and Data ที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับผม ครับ
เสน่ห์ในการขายเนี่ยคือเราได้พบปะผู้คน มากหน้าหลายตา
ครับ
แต่ละที่วัฒนธรรมก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ บางที่ก็คุยกันง่าย บางที่ก็คุยยาก บางที่ก็ซื้อขายกันง่ายๆเลย คุยเจอหน้าคุยก็ซื้อละ
ครับ
บางที่กว่าจะซื้อได้ก็ 4-5 รอบ
ครับ
ครับ อันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในการขาย ในส่วนเรื่องการเจรจาทักษะการขายตรงนี้ ต้องเท้าความไปเมื่อตอนเป็นเด็ก
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางบ้านพี่เนี่ยค้าขายที่ค้าขายตรงส่วนนี้ของพ่อแม่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ในส่วนที่กรุงเทพอยู่แถวพระโขนง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็จะค้าขายข้าวสาร อาหารแห้ง
ครับ
นะครับ พี่เป็นลูกคนที่2นะครับ ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด6คนเป็นลูกชายคนที่2ถือว่าเป็นลูกคนโตนะครับ
ครับ
ก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน พ่อแม่บังคับไหมพ่อแม่ไม่บังคับพอเราดูแล้วท่านก็ทำงานเนี่ยเราเห็นแล้วเนี่ยเรากดไม่ได้ที่ต้องไปช่วยเหลือท่าน นะครับ เป็นการแบ่งเบาภาระพ่อแม่ด้วย ทักษะการพูดคุยเจรจาต่อรองก็ได้จากทางพ่อ และแม่ซึ่งแต่ละครั้งแต่ละครั้งในการเจรจาเนี่ยก็มีการคุยลูกค้ามากหน้าหลายตาซึ่งแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยลูกค้าค่อนข้างเยอะ
ครับผม อืม
พ่อแม่ไม่สอนนะครับเขาทำให้ดู
ครับ
ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วก็จำแล้วก็ทำตาม
ครับ
เหมือนกับว่าเราเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับเห็นท่านเหนื่อยเราก็ต้องเข้าไปช่วย
อืมครับ
ตักข้าวจะซื้อของต่างๆเนี่ยก็ไปช่วยเขากุลีกุจอเข้าไปทำ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยเราจะรู้หมดเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขาต้องการอะไรเขาซื้ออะไรเพราะเขาว่าเขามาซ้ำๆเดิมๆนะครับ
ครับ ครับ
เรารู้จักลูกค้าถึงขั้นส่วนตัวเลยนะครับว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นยังไงมีบ้านอยู่ที่ไหน
ครับ
ชอบกินอะไรเป็นพิเศษชอบดูหนังฟังเพลงอะไร
ครับ
รู้ลึกถึงขนาดขั้นนั้นเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็น CRM สมัยนู้น
ครับ
ที่เราไม่รู้ว่ามันคือ CRM นะครับจนปัจจุบันเนี่ยเราต้องมีการพัฒนาแล้วก็นำมาใช้ เพื่อศึกษาข้อมูลว่าลูกค้าแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเนี่ย ต้องใช้วิธีอะไร
ครับ
ลูกค้าบางเจ้าชอบของแถม
ครับ
เราก็ต้องแถม
อืม
ลูกค้าบางเจ้าชอบส่วนลดเราก็ต้องคุยเรื่องส่วนลดบางเจ้าชอบตัวสินค้าใหม่
ครับ
สินค้าใหม่ๆก็ขายสินค้าใหม่ได้ดีเราก็นำสินค้าใหม่ไปนำเสนอซึ่งส่วนนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ซึมซับทำให้พี่เนี่ย เรียนรู้ว่าเอ๊ะตรงนี้มันคือตัวนี้นะมันคือ CRM นะ และนำมาใช้จนถึงปัจจุบัน
อืม ครับก็จะขอสอบถามพี่ตีนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย พี่ตีมีงานอดิเรกหรือกิจกรรมอย่างอื่นทำไหมครับ
ก็จะมีวิ่ง
ครับ
มีปั่นจักรยาน
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ชอบขี่จักรยานมากเลย
ครับ
จะมีจักรยานคู่ใจอยู่คันหนึ่งเนี่ยขี่ตลอนไปทั่ว พ่อแม่บอกอย่าไปไกลนะไปนู่นเลย
ครับ <chuckles>
ไปชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าจะกลับมานะครับชอบมากเลยช่วงนั้นเป็นชีวิตจิตใจเลย
ครับผม อืม
ครับปัจจุบันงานอดิเรกที่ชอบที่สุดเลยคือโบลิ่ง เพราะที่บ้านเนี่ยก็มีรางวัลอยู่
อืม
2-3 รางวัลแล้ว
อืม
คือโบลิ่งตอนแรกจริงๆไม่ได้ชอบเลยอะไรไม่รู้ลูกกลมๆหนักๆอยู่ลูกเดียวแล้วต้องโยนไปให้โดนพินแต่พอไปเล่นแล้วมันสนุกดีนะมันได้ใช้แรง
ครับ อืม
ได้ใช้สมองใช้ความคิดต่างๆเนี่ยเพื่อจะทำยังไงก็ได้เพื่อโยนลูกเนี่ย
อืม
ให้ลงพินทั้งหมดล้ม
อืม
แรกๆก็ ล้างท่อ
หลังออก
ตอนหลังๆเริ่มแม่น ก็เลยชอบ
อืมครับ
จุดเริ่มต้นของโบลิ่งจริงๆแล้วเพิ่มจากเพื่อน
ครับ
เพื่อนเขาเล่นอยู่แล้วแล้วเขามีลูกประจำด้วย
อืม
แล้วก็ชวนไปเล่นเพื่อนก็จะสอนแนะนำว่าเวลาจับลูกจับยังไงให้จับหงายแล้วจับให้ถูกต้องแล้วให้ประคองไว้ แล้วก็ ค่อยๆโยนไป เพราะถามว่าโยนครั้งแรกนี่คือล้างท่อลงซ้ายลงขวาตลอดไม่แม่น
อืมครับ
พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็สนุกมันเริ่มโดนลูกหนึ่งมั่งโดน 4-5 ลูกมั่งจนครบ
อืม
ก็
ครับ
ชอบพอหลังจากนั้นว่าสไตล์ตลอดเพราะมันมีเสียงด้วยเวลาโดนแล้วมันเหมือนกับว่า ตื่นเต้นอ่ะมันทำให้สะใจปุ้งหมดเลย
ครับ
ครับมันก็มีความสุขดีได้พบปะเพื่อพูดคุยกันระหว่างเกม
ครับ
เอ้ยทำสไตล์เปล่าเอ้ยทำไงจะล้างท่อเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
<chuckles>
แล้วก็มีการคุยกันชอบตรงนี้เพราะว่าได้การสังสรรค์พบปะผู้คนมากขึ้นเรื่องการแข่งขันแต่เราแข่งขันในเราเรียกว่าอะไรอ่ะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงาน
ครับ ครับผม
ระหว่าง CP ด้วยกันระหว่างบริษัท
ครับ
นะครับจะแข่งขันลักษณะอย่างนั้นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้รางวัลนะครับไม่บุคคล
อืม อืมครับ
เดี่ยวก็บุคคลกลุ่ม โบลิ่งเนี่ยใช้พลังงานเยอะไหมเยอะ ใช้กล้ามเนื้อมันจะปวดมือ <laughs> ปวดหัวไหล่นะครับแล้วก็ตรงขาด้วยเพราะว่าเวลาเข้าลายเนี่ยเราก็ต้องเกร็งขาไป
ครับ
เพื่อไม่ให้ล้ำเข้าไปในเส้นข้างในในลู่ในเลนนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยพี่ก็ไม่ได้มีเวลาออกไปข้างนอกนะครับก็เลยใช้ปั่นจักรยานอยู่กับบ้านแทนเป็นเครื่องออกกำลังกายปั่นอยู่กับบ้านซึ่งครั้งหนึ่งก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอาทิตย์ประมาณสัก
อืม
3-4 วันนะครับมันได้เหงื่อดีเหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับที่ทราบมาคือครอบครัวพี่ตีตอนนี้คืออยู่ต่างจังหวัดเนาะซึ่งอยู่ไกลจากกันนะครับอยากจะสอบถามว่าพี่ตีบริหารจัดการยังไงอะครับที่ให้มีความอบอุ่นเหมือนอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับ
ช่วงลูกพี่เด็กๆนะครับช่วงนั้นแรกๆเนี่ยค่อนข้างห่างไกล
ครับ
บ้านพี่ก็อยู่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพ
ครับ
ส่วนลูกอยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
นะครับซึ่งการเดินทางค่อนข้างไกลเวลาไปทีก็จะใช้ช่วงเวลาช่วงวันหยุด
ครับ
ยาวๆนะครับหรือไม่ก็ลาพักร้อนตรงส่วนนี้ไป
ครับผม อืมครับ
ซึ่งช่วงนั้นค่อนข้างเดินทางค่อนข้างบ่อยเดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องเดี๋ยวก็ลงเครื่องตลอดนะครับ
ครับ
ช่วงนั้นจะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแต่เราก็ต้องทำ
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นน่ะลูกก็ยังเล็กนะครับเราก็ต้องไปหา
อืม ครับ
คุ้นเคยกับเขามีอยู่วันหนึ่งตอนที่ลงเครื่องพ่อตาก็พาลูกมา เราลงเครื่องปุ๊บเราก็แกล้งหลบๆเขา
ครับ
เห็นเขาวิ่งมาปั๊บปา น้ำตาแทบไหล
อืมครับพี่
ครับ พอไปเสร็จเนี่ยตัวตอนขากลับเนี่ย ก็ไม่อยากกลับละ
อืมครับ
มีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราทิ้งเขาไปอ่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆไม่ใช่มันก็คือต้องต่างคนต่างหน้าที่อ่ะต่างคนต่างทำ
อืมครับ
ในส่วนเรื่องการดูแล นะครับก็จะมีการโทรคุย มีการโทรคุยตลอดซึ่งช่วงนั้นก็ใช้บัตรเติมเงินนะครับ บัตรใบสมัยก่อนหนูทันปะ จะเป็นบัตรเติมเงิน50 บาท 100โทรได้กี่นาทีอะไรประมาณเนี้ย
อ่าครับครับ ใช่ใช่นั้นทันอยู่ครับ
มีเป็นปึก ช่วงนั้นมีเป็นปึกมีเยอะมากเลยครับ
ครับ
พอตอนหลังเนี่ยพัฒนาเทคโนโลยีมาดีขึ้นโทรศัพท์ มีหน้าจอมีวิดีโอคอลได้เนี่ยก็เลยดีขึ้น
อืม ครับ
คุยกันแทบทุกวัน
อืมครับ
ครับ เวลาคุณภาพก็มีนะครับช่วงลาพักร้อนแล้วก็ไปรับลูกลงมาท่องเที่ยวใกล้ๆในจังหวัดในส่วนของที่ใกล้แม่ฮ่องสอน
ครับ อืม ครับ อืมครับ
เชียงใหม่เชียงรายซึ่งไปแต่ละครั้งเนี่ยก็คือจะสร้างความอบอุ่นสร้างความทรงจำที่ดี เราจะอยู่กับเขาในส่วน บาง moment เราก็ไม่ได้อยู่กับเขาซึ่งตอนเด็กๆเนี่ย เขาจะอยู่กับเรา เรามีเวลาอยู่กับเขาแค่10 ปีแรก ส่วน10 ปีที่2เนี่ยจะอยู่กับเพื่อนเขาเป็นหลักแหละ
ครับ อืม
ความภูมิใจที่มีกับลูกนะครับ ลูกก็ เป็นคนดีนะครับ เชื่อฟังพ่อแม่ สอนอะไรสั่งอะไรเขาก็จำนะครับเขาอยากได้อะไรเขาก็มาคุยนะครับมีเหตุมีผลซึ่งกันและกันเราจะไม่เคยตีเขาเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
เราจะให้อิสระเขาแล้วก็ใช้ความคิดอันไหนไม่ดีก็จะคุยปามกัน นะครับจะสอนมาอย่างนี้ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่ แม่ฮ่องสอน
อืมอืมครับ
จบแล้ว เรียนอยู่ปีครึ่ง ในส่วนเรื่องการสนับสนุนของเขาเราก็ให้เขาไปติวนะครับ
ครับ
ให้เรียนโรงเรียน แล้วก็ให้เรียนในส่วนมหาวิทยาลัย
ครับ
เพื่อพัฒนาต่อยอดเป็นอีกขั้นหนึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ เป็นใน10นะครับถ้ามีปริญญาต่อเนี่ยก็จะต่อสอบต่อเป็นในร้อยนะครับ
ครับ อืมครับ
อูทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วเรามีวางแผนเนี่ยระยะกลางระยะสั้นยังไงบ้างอย่าง3 ปีข้างหน้าจะเป็นอะไรอีก5
ครับ
ปีข้างหน้าจะเป็นอะไร
ครับ ก็ในส่วนของผมนะครับก็ ทำงานจะเข้าปีที่5แล้วนะครับในส่วนของฝ่ายขาย ก็วางแผนไว้นะครับในส่วนระยะสั้นเนี่ยคือ ปัจจุบันเนี้ยที่ผมอยู่ในฝ่ายขายของโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะผมก็มองว่าการเรียนรู้กับกลุ่มลูกค้าของเซเว่นในกลุ่มใหม่ๆเนี่ยถือว่ามันยังเป็นตลาดที่ใหม่สำหรับผมนะครับที่จะมารับงานในปีนี้ ผมก็เลยคิดว่าการเรียนรู้มันยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับมันยังมีสิ่งใหม่ๆที่ยังอยากเรียนรู้อยู่ครับผมก็เลยคิดว่าตัวเนี้ย มันสามารถต่อยอดไปถึงอนาคตได้ครับว่าเผื่ออนาคตเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรืออะไรเงี้ยครับ อาจจะได้ไปดูในส่วนของภาคอื่นอย่างเงี้ยครับอาจจะ นำวิธีการหรือกระบวนการหรือ process ในการคุยกับลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้กับลูกค้ากลุ่มอื่นๆได้ครับ
อะไรที่อู๋คิดว่าเนี่ยมีความผูกพันกับ CPRAM แล้วเราจะนำไปใช้อย่างไรบ้าง
ครับก็ในส่วนของความผูกพันกับบริษัทนะครับ บริษัทเนี่ยอยู่กันแบบเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวจริงๆอะครับคือในส่วนของ การที่เราทำงานนะครับในส่วนไหนที่เราไม่ทราบหรือเราไม่รู้ไงครับพี่ก็สามารถถามได้อย่าง ผมไม่ทราบตรงไหนเนี่ยผมสามารถปรึกษากับทางพี่ๆได้ทุกคนในฝ่ายขายให้ รับรู้รับทราบได้อย่างถูกต้องครับหรือตัวไหนเนี่ยที่เราทำผิดพลาดไปเงี้ยก็สามารถตักเตือนกันได้โดยที่ เราไม่ได้โกรธกันเพราะว่าอันนี้คือเนื้องานที่ทำมาให้ดีที่สุดอะครับผมเลยว่าการอยู่แบบนี้ครับมันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับผมไม่รู้ว่าบริษัทอื่นเนี่ยเป็นยังไงแต่ผมมองว่าที่เนี่ยทำงานกันแบบอบอุ่นนะครับคือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับ ก็ในส่วนของการผิดพลาดเนี่ยผมมองว่ามันเกิดได้กับทุกคนนะเพราะเราทำงานนะครับพี่การว่ากล่าวตักเตือนด้วยวาจาเนี่ยครับก็ถือว่าเพียงพอแล้วเนาะแล้วก็ มีการสอนให้มันถูกต้องคือการทำงานนะครับผมมองว่าถ้าเกิดมีการสอนการบอกครับ ในครั้งต่อไปเนี่ยการผิดพลาดก็จะลดลงหรือไม่มีไปเลยครับปัจจุบันเนี้ยผมคิดว่างานขายอ่ะมันเป็นงานที่ต้องใช้ศิลปะในการพูดนะครับเหมือนว่าเราไปคุยกับลูกค้าเนี่ยเราเหมือนเรา present ตัวเองก่อนหลังจากนั้นเราค่อย present ตัวสินค้า ผมมองว่า ลูกค้า ที่มองเข้ามาเนี่ยคือไม่ได้มองเราแค่ว่าเป็นเราแต่คือมองว่าเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรฉะนั้นผมคิดว่าการที่เราออกไปพบลูกค้าครับมันเหมือนการพาองค์กรไปในที่ที่หนึ่งอย่างเงี้ยครับทำให้ ลูกค้าเนี่ยมองเข้ามาสนใจในสินค้าตัวอื่นทำให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นด้วยครับ ผมเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็คืออยู่ในทีมพี่ตีตั้งแต่เริ่มต้นเนาะเราอยู่ในทีมดูต่างจังหวัดด้วยกันนะครับก็คือภาคเริ่มต้นของผมเนี่ยคือผม มาอยู่ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานเนี่ยครับ ก็ ในส่วนปีแรกที่เข้ามาเนี่ยก็พี่ตีก็พาข้ามไปดูลูกค้าในส่วนของ AEC ก็คือประเทศลาวนะครับซึ่งมันเป็นมุมมองที่ใหม่มากสำหรับผมในตอนนั้นทำให้เหมือนโลกเรากว้างขึ้นรู้ว่าตรงนี้ลักษณะลูกค้าเราเป็นอย่างนี้เราสามารถที่จะเรียนรู้โดยการคุยกับลูกค้าหรือตรงไหนเราไม่รู้เราต้องหาความรู้เพิ่มเติมในการที่จะเอามา ปรับใช้กับลูกค้าในทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเพื่อให้ได้ใจลูกค้าในแต่ละกลุ่มเพราะลูกค้าในแต่ละกลุ่มเนี่ย วัฒนธรรมของแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันครับงั้นผมมองว่าพี่ตีคอยสอนคอยบอกครับตรงไหนที่ไม่ทราบจริงๆหรือไม่รู้จริงๆก็พี่ตีก็จะมาช่วยแก้ไขหรือช่วยบอกช่วยสอนครับ สำหรับพี่ตีนะครับ วางแผนในอนาคตในการทำงานไว้ยังไงบ้างครับ
ในส่วนแผนงานนะครับก็คือมีการวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวไว้แล้วนะครับก็คือจะมีคนที่จะมาต่อเรานะครับ
ครับ ครับ
เราจะคอยแนะนำน้องๆเพื่อทำงานแทนเรา
ครับ
จะถามว่าทิ้งงานไหมไม่ใช่เหมือนว่าให้เขาทำอันไหนติดขัดปัญหาอะไรแล้วมาคุยกัน เพราะบางทีเนี่ยสอน
อืม
อาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
ต้องลงมือทำ
มีคนเคยบอกว่าความดีคู่ความเก่งเนี่ย ความดีทำยากจริงหรือเปล่าครับในแง่คิดของพี่ตีครับ
คำถามนี้น่าสนใจนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลย ความดีคู่ความเก่ง จริงๆแล้วมันก็ควรจะไปด้วยกัน
ครับผม
นะครับ ความดีนั้นทำยาก จริงๆแล้วการทำความดีเนี่ย ไม่ยากแบบที่คิดนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ว่าเราเห็นขยะบนพื้นหนึ่งชิ้นเนี่ยแล้วเราเก็บขึ้นมาเนี่ยก็เป็นหนึ่งความดีละ
ครับ อืม
นะครับ การพา คนแก่นะครับ ข้ามถนนก็เป็นหนึ่งความดีละ
ครับผม
นะครับ การเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ก็คือหนึ่งความดีละ
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเป็นพนักงานที่ดี ซึ่งต้องเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา
ครับ
และผู้ร่วมงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ เห็นไหมความดีทำไม่ยาก
อืมใช่ๆครับพี่
ทุกอย่างทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราคิดแล้วลงมือทำเลย
ครับ
นะครับ คิดดีพูดดีทำดี
ครับผม
นะครับ เราก็จะได้แต่สิ่งที่ดีๆ
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วความดีเนี่ยมันก็อยู่ในใจเราแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราบางครั้งเนี่ยเราไม่กล้าแสดงออก
ครับ
ฉะนั้นเห็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยทำเลย
ครับผม
นะครับ การทำความดีเนี่ยมันเหมือนอากาศ
ครับ
นะครับ ซึ่งเราไม่เห็นเนี่ยแต่เราสามารถรับรู้ได้ว่ามันมีจริง
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ เราหายใจเข้าไปเนี่ยเรารู้ไหมคืออากาศ
อืม
เรารู้แต่เราไม่เห็น
ใช่ครับ ครับ
นะครับ การทำความดีก็เช่นกันนะครับ การทำความดีนะครับ ก็เปรียบเสมือนการปิดทองหลังพระ เราทำดียังไงเนี่ยบางทีคนเขาก็ไม่เห็น
ครับผม
แต่เรารับรู้ด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
เหมือนหว่านพืชเช่นใดเนี่ย เราก็หวังผลเช่นนั้น เราปลูกถั่วเราก็ได้ถั่ว
ครับ
เราปลูกงาเราก็ได้งาทำดีย่อมได้ดีนะครับ ตรงนี้ เป็นสิ่งที่พี่ยึดถือมาโดยตลอดนะครับ
ครับผม
คือทำดีอย่าไปคิดว่าเราทำดีแล้วไม่มีใครเห็น อย่างน้อยๆเราก็ต้องรู้ด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
ว่าเราทำความดี ในเมื่อเราเป็นคนดีแล้วนะครับเราก็ต้องเก่ง
ครับ
เราเก่งเรื่องความดีแล้วเนี่ย เราก็ต้องเก่งคนด้วยทั้งเก่งคนทั้งเก่งคิดนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อตรงส่วนนี้มาพัฒนาต่อยอดในการทำงานให้มันดีขึ้น
ครับ
ทั้งเก่งคนเก่งคิด แล้วก็เก่งการทำงานเนี่ย
ครับ
สามารถพัฒนาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จได้
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้แนวคิดดีๆนะครับประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้นำมาปรับใช้ในการทำงานของผมได้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ตีมากนะครับ